คุณผู้ชมครับกรณีเก่งกาจประสบอุบัติเหตุจนบาดเจ็บสาหัสอาการโคม่าอยู่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือปรางทองอยู่เบื้องหลังวางแผนให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อหวังเอาหุ้นของเก่งกาจมาเป็นของตัวเองจะได้มีอำนาจยากจะต้านทานน่าคิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะขยี้ประเด็นนี้นะครับมาดูล่าสุดก่อนค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับเปิดให้เห็นไปเลยว่าในห้องลับห้องนี้ที่ปรางทองเอาเก่งกาจมาซ่อนอยู่เนี่ยปรางทองเขาพูดอะไรกับลูกชายคุณผู้ชมลองฟังเองครับ
ทนไว้นะลูก แม่จะดูแลเก่งอย่างดีที่สุด สัญญา
คือดินฟังตอนแรกแล้วดินอึ้งเลยนะคุณผู้ชมรู้สึกยังไงครับ
เก่งคนดีของแม่
คือปรางทองเนี่ยบอกว่าอดทนไว้นะลูกแม่จะดูแลเก่งอย่างดีที่สุดนะแม่สัญญาคนเก่งคนดีของแม่คือนี่คือคนเป็นแม่จริงๆเหรอคือสีหน้าแววตาของปรางทองที่ดูรู้สึกว่าเขาเลือดเย็นมากเขาดูโหดเหี้ยมทั้งที่เก่งกาจอาการไม่ได้ดีขึ้นมันกำลังจะแย่ลงแย่ลงแต่เขาก็ดูไม่สะทกสะท้านไม่รีบเอาตัวเก่งกาจไปส่งโรงพยาบาลไปให้หมอจริงๆรักษาแล้วช่วงเวลาที่พูดอ่ะนี่รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยนะสีหน้าแววตาอกมีน้ำตาคลออยู่อ่ะแต่ว่าบางทีพูดพูดไปก็ยิ้มบางทีก็ดูโกรธอ่ะมันดูแบบซับซ้อนทางอารมณ์มันดูหลากหลายอารมณ์มากเลยจนอดคิดไม่ได้ว่าปรางทองมีอาการทางจิตหรือไม่สำหรับกรณีที่เก่งกาจประสบอุบัติเหตุคุณผู้ชมคิดว่ามันคืออุบัติเหตุจริงๆหรือนี่เป็นแผนของปรางทองกันแน่ขอคนละหนึ่งความเห็นอยากฟังทุกคนเลยครับพิมพ์แลกเปลี่ยนคุยกันใต้คลิปตอนนี้วิเคราะห์เจาะลึกละครไทยกับดิน Pacharapapon มองแบบนี้ครับมองว่ามีความเป็นไปได้ถึงเป็นไปได้สูงที่มันจะเป็นแผนของปรางทองได้วางเอาไว้เนื่องจากทุกอย่างพอดูแล้วอ่ะมันดูลงตัวมันดูพร้อมไปหมดเลยเก่งเพิ่งประสบอุบัติเหตุอาการสาหัสกู้ภัยไปถึงอ่ะเราเห็นนะนำร่างขึ้นสู่รถโดยปกติก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่นี่ไม่มีการนำร่างไปไว้ที่ห้องลับซึ่งคาดว่าจะอยู่ภายในบ้านพิพัฒน์ผลหรือห้องลับที่อยู่ภายในโครงการของปรางทองที่คิดว่าน่าจะเป็นในโครงการมากกว่านะ ซึ่งในห้องลับอ่ะก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สามารถช่วยชีวิตก็ทำให้เก่งกาจเนี่ยยังรอดชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็บ่งบอกได้ชัดว่าเนี่ยมันเหมือนกับมีการเตรียมการมาอย่างดีมันเป็นไปไม่ได้มันยากมากนะที่จู่ๆที่ห้องลับมันจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์พร้อมขนาดนั้นราวกับว่าเอ้ย จะทำการนี้อยู่อ่ะคุณผู้ชมแล้วคนที่โทรไปบอกปรางทองเนี่ยก็เป็นถึงผู้การโคราชที่โทรไปบอกจากนั้นก็ไม่มีตำรวจคนไหนติดต่อใครอีกเลยนะครับมันมันเงียบมากมันเงียบแบบเงียบสุดๆอ่ะซึ่งอย่างที่ดินเคยบอกว่ามันน่าจะมีเรื่องของการใช้เงินยัดมีเรื่องของเส้นสายมันเงียบถึงขนาดที่โพใครยังไม่รู้เรื่องเลยครับคุณผู้ชมซึ่งในความเป็นจริงมันยากมากๆอ่ะที่จะทำแบบนี้ถ้าไม่ได้มีการวางแผนมาก่อนประกอบกับเรื่องย่อที่เปิดเผยก่อนหน้านี้มีการระบุว่าภารดีเนี่ยเขาเห็นว่าปรางทองเริ่มเสียท่าให้กับพิธานและเหมือนแพรก็เลยแนะนำให้ปรางทองใช้เก่งกาจเป็นเครื่องมือนี่ไงคุณผู้ชม เขาตั้งใจแต่แรกที่จะใช้เก่งกาจเป็นเครื่องมือ ปรางทองก็เลยตัดสินใจเอารูปที่ได้มาเนี่ยให้เก่งกาจดูว่าเอ๊ะพิธาเนี่ยอยู่กับเหมือนแพรเขารักกันเขามีอะไรกันนะ เก่งกาจก็เลยต้องรีบซิ่งรถไปดูด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เจอจริงๆมีปากเสียงเก่งกาจเสียใจซิ่งรถออกมาครับคุณผู้ชม ปรางทองต้องรู้ดีสิว่ามันมันหลายรอบแล้วที่เก่งเป็นแบบนี้เพราะเรื่องเหมือนแพรเรื่องความรักปรางทองต้องรู้สิว่าเก่งกาจ safety ดีมากๆใส่หมวกกันน็อกทุกสิ่งอย่างดีไปหมด เพราะปรางทองรู้หรือเปล่าจึงยอมแลกกับเรื่องอุบัติเหตุเพราะรู้ว่ายังไงเก่งก็น่าจะแค่บาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสไม่น่าจะถึงตาย ยอมแลกถ้ามันจะแบบได้หุ้นมาแล้วเขาจะมีอำนาจสูงสุดและเรื่องย่อก่อนหน้านี้ก็บอกด้วยว่าปรางทองช็อกเรื่องหุ้นนะคือพอเราดูในละครมันอาจจะตีความไปแล้วแต่คุณผู้ชมที่ดูนะแต่ว่าตอนที่ดูอ่ะเออเราเห็นว่าปรางทองทำตัวใหญ่ เก็บทรงอยู่แต่จริงๆเขาช็อกที่รู้ว่าเหมือนแพรเนี่ยมีหุ้นแล้วยังพูดได้ว่าถ้าเกิดว่าร่วมกับเก่งกาจเนี่ยจะกลายเป็นเสียงข้างมาก จุดนี้แหละที่ทำให้ปรางทองเขาช็อกครับฉะนั้นเรื่องทั้งหมดที่ปรางทองทำก็มีแรงจูงใจสำคัญมาจากเรื่องหุ้นของบริษัทนี่แหละปรางทองมีหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมมีอำนาจในการตัดสินใจทุกอย่างเป็นท่านประธานมาวันนี้นี่คือปัจจุบันนะครับปรางทองก็ยังมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหละแต่สถานการณ์เปลี่ยนเมื่อเหมือนแพรเข้ามาถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก่งกาจ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันมันมากกว่าปรางทอง จุดนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ปรางทองเนี่ยหลุดจากอำนาจการบริหารหลังจากที่ยึดมาได้เบ็ดเสร็จเนิ่นนานนะครับปรางทองอาจจะกลัวและกังวลในจุดนี้หรือไม่จึงวางแผนและอยู่เบื้องหลังการเกิดอุบัติเหตุของเก่งกาจเพราะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับจะเห็นว่าปรางทองทำให้ทุกคนคนดูด้วยเข้าใจว่าเก่งกาจตายแล้วไปเร่งให้พิธาเนี่ยโอนทรัพย์สินมาโอนหุ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาให้ปรางทอง ถ้าปรางทองทำสำเร็จแผนสำเร็จนะครับปรางทองจะกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่มีมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อให้เหมือนแพรนะครับซึ่งมีอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปซื้ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาก็ยังน้อยกว่าปรางทองทีนี้จะสู้จะโค่นปรางทองก็ทำไม่ได้ครับคือถ้ามันเป็นไปอย่างที่ดินวิเคราะห์นะครับปรางทองนี่โหดร้ายมากๆแต่ดินว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงก็เพราะเรื่องหุ้นไม่ใช่เหรอครับที่ทำให้เกิดเรื่องตึดๆๆมีอะไรบ้างคุณผู้ชมมาดูกันครับเผื่อใครอาจจะจำไม่ได้นะครับ ปรางทอง ทำร้ายเก่งกาจแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาบีบหน้าเก่งกาจผลักเก่งกาจเหวี่ยงเก่งกาจเอาหน้าไปกระแทกกับเปียโนก็เพราะอะไรเรื่องการซื้อขายหุ้น ปรางทองซ่อนตัวเก่งกาจไว้ในห้องลับไม่ยอมส่งไปรักษากับหมอจริงๆที่โรงพยาบาลก็เพราะเรื่องหุ้น ให้พิธานต้องเร่งโอนหุ้นมาก่อน ปรางทองทำร้ายพิธานก็เพราะเข้าใจว่าไอ้กระดาษใบนั้นเนี่ย มันเป็นเอกสารที่อนบเขียนไว้ว่าจะยกหุ้นให้กับเหมือนแพรจริงๆนี่ก็เรื่องหุ้นอีก ปรางทองวางแผนสังหารสามีตัวเองอย่างอนบนะครับให้เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุก็เพราะเรื่องหุ้นที่รู้ว่าจะมีการโอนให้กับเหมือนแพร ปรางทองวางแผนสังหารพัฒนากับปิ่นมณีก็เพราะเรื่องหุ้นที่ทั้งคู่นะครับกำลังจะขายให้กับนักลงทุนชาวญี่ปุ่น นี่ไงนินจะมองว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเก่งกาจมันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุธรรมดาแล้วแหละแต่มันน่าจะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีถ้ามองในภาพรวมทั้งหมดด้วยไม่รู้คุณผู้ชมคิดเหมือนดินหรือเปล่านะมาบอกได้นะดินนึกถึงคำพูดของปรางทองที่เคยพูดไว้กับเก่งกาจนะครับเขาบอกว่าแม่ทำได้ทุกอย่าง ย้ำว่าทำได้ทุกอย่างกับเรื่องหุ้นเนี่ยรู้ไหมว่าต้องแลกกับอะไรมาบ้างกว่าจะได้เป็นเจ้าของ นี่ไงคุณผู้ชม แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าปรางทองไม่ได้อยู่เบื้องหลังของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเก่งกาจไม่ได้วางแผนแต่นี่คืออุบัติเหตุจริงๆ ดินก็ต้องขออภัยปรางทองด้วยแต่ณวันนี้มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆครับหรือต่อให้เขาไม่ได้วางแผนนี่มันคืออุบัติเหตุจริงๆแต่สิ่งที่ปรางทองทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเพราะเรื่องของหุ้นอยู่ดีครับดินก็ยังมองว่าเขาโหดเหี้ยมอยู่ดีที่ไม่ยอมเอาลูกเนี่ยไปรักษาคือมีโอกาสรอดแต่เอาลูกเนี่ยมาซ่อนไว้ เอาเป็นตัวประกันสร้างเรื่องให้ทุกคนเข้าใจว่าตายเพื่อแลกกับการที่พิธานต้องโอนหุ้นมาแล้วจบเรื่องแล้วไม่ติดค้างครับ เราลุ้นไปด้วยกันครับกับละครแค้นสองตอนสุดท้ายนะครับดินชวนดูสดในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องสามกดสามสิบสามและคุณผู้ชมสามารถดูละครแค้นย้อนหลังได้ทุกตอนผ่านทางเว็บไซต์หรือแอป สาม plus นะครับและถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครไปด้วยการสนับสนุนละครไทยนะครับคุณผู้ชมกดติดตามกับดินได้นะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon รู้สึก หนักหน่วงจริงครับคุณผู้ชมระบายออกมาครับคุณผู้ชมดูจบมาถึงตรงนี้พิมพ์เลขเก้าแสดงตัวกันหน่อยครับขอบคุณจริงและเราจะพบกันคราวหน้าขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีของผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีครับ